หมัดของนารูโตะไม่มีผลต่อสองพี่น้องฟูจินและไรจิน แต่นารูโตะก็ยังลองอีกครั้ง และมันก็ได้ผลลัพธ์เช่นเดิม อิรุกะกับมิสกิก็กำลังต่อสู้กันอยู่ นารูโตะยังคงลองอีกครั้ง สองพี่น้องจึงใช้ท่าพายุมนุษย์จัดการร่างเงาของนารูโตะได้อย่างง่ายดาย ส่วนทางด้านของอิรุกะก็ไล่ตามมิสกิไป ปักคุงเข้ามาเกาะหัวนารูโตะสั่งให้ไล่ตามมิสกิไป ทิ้งสองพี่น้องให้ยืนงงอยู่ตรงนั้น อิรุกะไล่ตามมิสกิ นารูโตะตามมาแต่ถูกสองพี่น้องติงตองขวางเอาไว้ มิสกิล่ออิรุกะมาต่อสู้กันที่ป่าไผ่เขาโผล่ออกมาจากพื้นดินด้านหลังอิรุกะโดนเชือดคอเข้าไป แต่นั่นมันเป็นคาถาสลับร่าง นารูโตะใช้ระเบิดควันคาถาเงาแยกร่าง บอกให้สองพี่น้องลองมาจับฉันให้ได้สิ นารูโตะคิดว่าจะพอถ่วงเวลาได้บ้าง แต่สองพี่น้องใช้กำปั้นทุบดินทำให้ต้นไม้บริเวณนี้พังจนเป็นหลุม อิรุกะต่อสู้กับมิสกิพยายามเกลี้ยกล่อมเขาให้กลับใจไปด้วย แต่มิสกิไม่ฟังเลย นารูโตะคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงกับศัตรูทั้งสองนี้ดี จนมันเจอตัวนารูโตะแล้ว เขาก็ใช้คาถาเงาแยกร่างอีกครั้ง ร่างเงาล้อมรอบสองพี่น้องเอาไว้ แล้ววิ่งเป็นวงกลม จนสองพี่น้องตาลาย เวียนหัวไปหมด นารูโตะก็จับเอาไว้จนข้าวห่อตกลงมา เตรียมใช้กระสุนวงจักรเพื่อปิดเกม จนกระทั่งฟูจินถอยหลังไปเหยียบเข้าห่อ เขาก็สติแตกออกมา ทั้งคู่โมโหหิวจนจักระพุ่งพ่าน เวียงร่างเงานารูโตะไปโดนกระสุนวงจักรจนพ่ายแพ้ไป มิสกิกับอิรุกะยังคงต่อสู้กันอยู่ในป่าไผ่เขาใช้ต้นไผ่โจมตีอิรุกะ แต่นั่นก็ยังคงเป็นร่างเงา จนอิรุกะเสียหลักเกือบโดนไผ่แหลมทิ่มร่าง อิรุกะคว้างคุไนกระดอนต้นไผ่ไปถูกมิสกิ แล้วอิรุกะก็ตามมิสกิไป ไรจินยกนารูโตะขึ้นบังอาจทำลายอาหารของเรา อย่าได้คิดจะมีชีวิตรอดกลับไปนะเว้ย นารูโตะก็โดนเสยปลายคาง นารูโตะล่วงลงมาสองพี่น้องเตรียมซ้ำแต่หยุดตัวเองก่อน เป็นชิกามารุที่ใช้คาถาเลียนแบบเงาช่วยเอาไว้ อิโนะชิกะโจมาช่วยแล้ว แล้วตอนนี้ก็จบลง